วันนี้น้าเล็กผ่านมาที่สระบุรีฮะนะเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อของฝากกันหน่อยนะนี่ฮะ กะหรี่ปั๊บนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะ นี่ฮะ กะหรี่พับ มีไส้ไก่ไส้ถั่วไส้เผือก นะสับปะรดหมูหยอง พริกเผา เดี๋ยวน้าเล็กเอา สามไส้นี้ดีกว่านะไส้เผือกไส้ถั่วไส้ไก่ เนี่ย เอาเป็น สักสองกล่อง
เอาไก่
นะ
ไก่ถั่วเผือก
นี่
ถั่วสี่ อย่างอื่นสาม
ก็น่ากินเลยเดี๋ยว จัดเลยฮะ เนี่ยฮะน้าเล็กเอาชุดหนึ่งนะ เอา5ไส้เลยเอาทุกอย่างเลยไส้ถั่วไส้เผือกนะสับปะรด แล้วก็หมูหยองพริกเผา เนี่ย จัดไปฮะ1กล่องเดี๋ยวไปเอาไปฝากที่บ้าน นะเท่าไหร่กล่องเดียวฮะเท่าไหร่100 บาทโอเคฮะ นี่ฮะได้มาแล้ว1กล่องฮะเนี่ย100 บาท